เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับมาพูดคุยในรายการกับเรานะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ครับตอนนี้เป่านกหวีดมาสักพักแล้วตอนนี้ทุกพรรคคึกคักมากในการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งในมุมมองของท่านอาจารย์ตอนนี้มีมุมมองกับพรรคการเมืองต่างๆว่ายังไงบ้างเชิญเลยครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ก็ถือว่าทุกพรรคการเมืองนั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้งได้ดีนะครับ เอ่อ ตั้งแต่ว่าในแง่ของการเตรียมบุคลากร
ครับ
แล้วก็เตรียมในส่วนของนโยบายต่างๆ ก็จะเห็นนะครับว่าทุกพรรคเนี่ยพอเสียงปี่เสียงกลองเกิดขึ้นเนี่ยก็พร้อมที่จะสามารถที่จะนำเสนอสิ่งต่างๆให้กับประชาชนใช้ในการคิดในการตัดสินใจในการเลือกได้ทันทีทีเดียวนะครับ แม้ว่า
ครับ
อาจจะทุกอย่างเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกระทันหันสักนิดหนึ่ง หลายคนก็ไม่นึกนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ครับ
ก็ยังนึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นไปตาม เอ็ม โอ เอ ที่คุยกันไว้ คือวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะจึงจะมีการยุบสภา
ครับ
ตอนนี้เอาละเมื่อยุบกันอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ยังไงก็ต้องสู้
ครับ
ดังนั้นก็คือหมายความว่าทุกพรรคเองก็เร่งที่จะเปิดตัวกัน ขณะนี้เนี่ยเหลือเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
เดือนธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นวันที่เปิดรับสมัครในระบบเขตนะครับ เพราะฉะนั้นสสเขตก็ต้องเตรียมไว้ให้ครบนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้งตัวแทนจังหวัดการทำ primary vote นะครับให้ได้ชื่อมา แล้วก็ได้ใบเอ่อเรียกว่าอนุญาตนะครับลงนามจากหัวหน้าพรรคถือไปใช้ในการสมัครรับเลือกตั้งในวันแรก อันนี้ก็ต้องพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าพรรคหลังทำไม่พร้อมเนี่ยก็เท่ากับว่าต้องไปสมัครวันหลังๆเบอร์ต้นๆก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็วันที่แปดเนี่ยเป็นวันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการสมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
วันนั้นก็จะรู้ครับว่าแต่ละพรรคนั้นเนี่ยพรรคไหนจะได้หมายเลขอะไรนะครับ ก็คงรอดูรอลุ้นดู แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งน่าเสียดายก็คือว่าในแง่ของกติกาในการที่จะเลือกเนี่ยเราไม่มีการไปแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานะ เพื่อที่จะทำให้เลือกตั้งเขตกับบัตรบัญชีรายชื่อเนี่ยเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็เนี่ยไปรับสมัครวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ได้เบอร์ไปแล้วจำนวนหนึ่งใช่ไหมเขตใครเขตมัน
ครับ อืม
นะครับจังหวัดหนึ่งมีหลายๆเขตเนี่ยคนละเบอร์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ยากที่จะจับฉลากได้เบอร์เดียวกัน แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเป็นการสมัครแบบบัญชีรายชื่อ อันนั้นก็ไปจับฉลากอีกทีหนึ่งก็ได้อีกเบอร์หนึ่ง
อืม
มันก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนครับ ในแง่ของทั้งประชาชนเองก็จะสับสน เบอร์เขตเบอร์นี้เบอร์พรรคการเมือง
ปาร์ตี้ลิสต์อ่าครับ
ของ อีกอันหนึ่งก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ กกต.เองก็สับสน พรรคการเมืองเองก็สับสนนะ เวลาหาเสียงเนี่ย
ครับ
หัวหน้าพรรคไปช่วยหาเสียงเนี่ยจังหวัดหนึ่งเนี่ยไม่รู้ต้องจำกี่เบอร์
ครับแต่ อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับแต่
ซึ่งแก้ไม่ได้ละครับ
แต่ว่า ครับท่านอาจารย์วิเคราะห์ว่าตอนนี้เนี่ยกติกาในการเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะค่อนข้างเอื้อกับพรรคเล็กในกรณีของปาร์ตี้ลิสต์อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับท่านอาจารย์ครับ
เฉพาะพรรคเล็กที่จับฉลากได้เบอร์ต้นๆนะครับ
อ๋อ โอเค
เท่านั้นครับ
ครับ
เท่านั้นนะครับ แล้วก็บอกไปเลยครับว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกแทงหวยไว้ก่อนล่วงหน้าเลย
อืม
นะครับ ว่าท่านจะได้ฟรีๆบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปดูการเลือกตั้งคราวที่แล้วสิครับ พรรคที่ได้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกเนี่ยได้หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหมดเลยบัญชีรายชื่อ
อืม
นะฮะได้มาประมาณสักแสนคะแนนสองแสนคะแนน
ครับ
นะครับ มาจากอะไรเหรอครับ ก็มาจากคะแนนทั้งประเทศ ที่คนเขาอาจจะไม่จำ
ครับ
ในส่วนของเบอร์ของพรรคนะครับเป็นเบอร์อะไร แต่ก็จะจำเบอร์ของผู้สมัครเขต ที่เรียกว่าเป็นตัวเต็งเป็นตัวสำคัญ
ครับ
นะครับ ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆในเขตนั้นๆ แล้วก็เลือกตามนั้นไปทั้งสองใบ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่ง
ครับ
กกต.เองเนี่ยก็จะต้องหาทางในการแก้ไข นะครับ อย่าปล่อยให้กระบวนการในการใช้สิทธิ์ของประชาชนนั้นเนี่ยผิดพลาดแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าประชาชนเขาไม่ได้เลือกในสิ่งที่เขาต้องการจะเลือก
อืม
แต่กลายเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นได้ผลได้คะแนนมาโดยอุบัติเหตุหรือความเข้าใจผิดของประชาชนครับ
อาจารย์ครับผมขอแยกเรื่องพรรคการเมืองที่เตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งต้นปีหน้าไว้ก่อนถ้าดูในแง่ความพร้อมของกกตเมื่อคนไม่ค่อยสังเกตกันอาจารย์คิดว่าตอนนี้กกตพร้อมสำหรับการเลือกตั้งต้นปีหน้าไหมครับเชิญเลยครับ
เอ่อไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละครับ <laughs> เพราะว่าท่านมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งนะครับ
<laughs> ครับ
ยังไงท่านก็ต้องมีความพร้อมอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของประชามติที่มันจะแทรกเข้ามา
อืม
และจัดพร้อมกันในวันเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่กกต.ไม่เคยทำพร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นบทบาทที่หนักมากขึ้น
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยครม.ลงมติ
ครับ
เลือกคำถามส่งมาให้กกต.แล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เอ่อ กกต.เองก็ต้องไปปรึกษาหารือ
ใช่ฮะ
กับทางรัฐบาลนะครับว่าจะต้องใช้เงินเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ถ้าว่าตกลงกันได้ทั้งงบประมาณทั้งในส่วนของวันที่จะมีการออกเสียงประชามติ
ครับ
ว่าจะเป็นวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งหรือไม่นะครับ อันนั้นเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีค่อยไปทำประกาศนะลงนามในประกาศ เอ่อแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดวันออกเสียงประชามติ แต่ก็อย่างที่เลขากกต.ว่านะฮะยังนับหนึ่งไม่ได้ครับจะนับหนึ่งต่อเมื่อนายกรัฐมนตรีลงนามประกาศในราชกิจจานุเบกษานะให้มีการออกเสียงประชามติในวันที่เท่าไหร่อีกที่หนึ่งอันนั้นจะเริ่มนับหนึ่ง
มันเหมือนการเลือกตั้งในครั้งนี้คือมันมีเรื่องประชามติเข้ามาด้วยมันเป็นสิ่งที่เหมือนทำได้ยากแล้วก็มีเสี่ยงเรื่องการจะผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือประชาชนที่อพยพตามแนวชายแดนเจ็ดจังหวัดระหว่างไทยและกัมพูชาจะเข้าคูหาเลือกตั้งได้ทันไหมอาจารย์มีมุมมองยังไงกับเรื่องพวกนี้ครับ
ก็หลายโจทย์นะครับ เอาโจทย์ที่หนึ่งที่ง่ายก่อนแล้วกัน ก็คือโจทย์ของประชาชนที่อยู่ตามเขตชายแดนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการศึกสงครามเนี่ย เราก็ เอาเป็นว่าหนึ่งเนี่ย ภาวนาก่อน นะครับ ว่าอย่าให้มันยืดเยื้อไปถึงวันเลือกตั้ง
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่ามันคงไม่ยาวขนาดนั้น มันน่าจะหาทางจบได้โดยเร็วมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่หนึ่ง
ครับ
แล้วนี่อย่างที่สองคือถ้ายังมันยังไม่จบล่ะ มันยังยืดเยื้อต่อไปล่ะ แล้วก็ประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยต้องอพยพ อย่างตอนนี้อพยพเป็น สามแสนรายได้นะฮะ มายังศูนย์พักพิงตามที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับว่าเขาไม่สามารถกลับไปยังพื้นที่ของเขาได้นะครับ ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในตำบลอำเภอนะครับ ที่เขาอยู่อาศัยได้เนื่องจากเข้าพื้นที่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นธรรมดาแหละครับ ว่าจะเข้าไปได้ไงนะฮะ เอ่อ เจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ได้เลย อพยพมาหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทางกกต.เขตต้องตัดสินใจ นะครับ ว่าจะทำอย่างไร ถ้าตัดสินใจแบบง่ายๆ โดยอาศัยกฎหมายที่มีอยู่เนี่ย ก็ เอ่อ งดการออกเสียงเลือกตั้งในหน่วยต่างๆเหล่านั้นไปก่อน ก็ทำให้การเลือกตั้งนั้นเนี่ย อาจจะไม่สามารถที่จะจัดได้เหมือนกันพร้อมกันทั้งประเทศ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจะเป็นโมฆะ เพราะว่ากฎหมายให้อำนาจในการทำแล้ว คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ก่อนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มีการส่งตีความว่าไม่ได้เลือกตั้งในวันเดียวกัน และทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ พอหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย การร่างกฎหมายไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็ดี กฎหมายพรบการเลือกตั้งสส ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ดีนะครับ มันก็เป็นการแก้ไขจุดอ่อนต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ ว่า เอ่อ กรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเนี่ย สามารถงดออกเสียง สั่งให้งดออกเสียงในพื้นที่ดังกล่าวได้ แล้วก็ค่อยจัดให้มีการออกเสียงเลือกตั้ง ออกเสียงประชามติ หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง หรือแม้กระทั่งในภาพใหญ่เนี่ย สมมติว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดความรุนแรงทั้งประเทศขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นภัยพิบัติอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้ทั้งประเทศเนี่ย ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เนี่ย สมัยก่อนก็ไม่มีแนวปฏิบัติ แต่ขณะนี้เนี่ยในรัฐธรรมนูญก็มีกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสาม นะครับ บอกว่ากกต.เนี่ยสามารถประชุมกัน แล้วก็ใช้มติ สองในสาม ในการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้ แล้วก็จะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ทันทีภายใน สามสิบ วัน หลังจากเหตุการณ์นั้นสงบลง หรือสามารถคืนสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ว่ามีปัญหาชายแดนต่างๆเนี่ย เอ่อ จะเป็นสิ่งที่น่ากังวลไหม ก็เชื่อว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยคงจะหาทางออกได้ หรือแม้กระทั่งว่าคนอยู่ตามศูนย์พักพิงต่างๆนะ เอ่อ ก็อาจจะมีแนวทางของการที่ว่าเอาหน่วยเลือกตั้งไปหาคนก็ได้ อย่างที่ เอ่อคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.พูดอ่ะ
ครับ
อ่ะ คนไปหาหน่วยไม่ได้ ก็เอาหน่วยไปหาคน ก็จัดหน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่ไปตามศูนย์พักพิงต่างๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่กกต.ทำได้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่ง
ครับ
และในโจทย์ที่สองเนี่ย
ครับ
คือโจทย์เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ ก็จะมีปัญหาว่าเออมันจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือไม่
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็ใช้ช่องทางในการที่ว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งสภาส่งมา เป็นเรื่องที่ครม.มีมตินะครับ ก็พยายามจะใช้สิ่งที่อยู่ในกฎหมายประชามติมาตรา เก้า วงเล็บสอง คือครม.ส่ง แล้วก็ เก้า วงเล็บสี่ คือสภาส่งมา แล้วก็ใช้วรรคท้ายที่บอกว่าครม.เนี่ยอาจจะมีกำหนดการกำหนดวันที่แตกต่างให้น้อยกว่า หกสิบ วันได้ คือปกติต้อง หกสิบ วันขึ้นไปนะ เอ่อไม่เกิน
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ แต่ก็มีเขียนวรรคท้ายว่าในกรณีซึ่งเป็นวงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ วงเล็บห้า เนี่ยนะ นะก็สามารถที่จะมีมติที่จัดในวันที่แตกต่างไปได้ เอ่อ ในสองกรณีครับ หนึ่ง มีความจำเป็นทางงบประมาณนะครับ สอง เป็นเหตุ เอ่อ จำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสองอย่างนะฮะ ซึ่ง เอ่อ รัฐบาลก็ตอบว่า เอ่อ เนี่ยเป็นความจำเป็นทางงบประมาณ แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าจัดพร้อมกันเนี่ย มันก็ประหยัดงบประมาณไป สี่พัน ล้านบาทนะ ก็มาอ้างเหตุ
ครับ
แต่ผมกำลังบอกว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยอ้างไม่ขึ้น นะครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ที่บอกว่าประหยัด สี่พัน ล้านไม่จริง เปลือง สามพัน ล้านด้วยซ้ำนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่ามันเป็นตามนั้นหรือไม่
ครับ
ก็อาจจะมีคนบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจนั้นเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับ เป็นวันที่ทางรัฐบาลเนี่ยครม.ประชุมวาระพิเศษใช่ไหมนะตอนประมาณสัก
ใช่ครับ
สิบโมงเช้าเนี่ย เพื่อที่จะพิจารณาคำถามประชามติ คือหลายคนก็งงนะฮะ ไอ้คำถามสองคำถามมันต่างกันแค่ไหน รัฐสภาใช้คำว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่นะฮะ ของ
ครับ
ครม.เขาบอกท่านเห็นชอบหรือไม่ แล้วก็งง ไอ้เห็นชอบเห็นด้วยก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ
มันก็คล้ายนะ
นะฮะ แต่ว่าเขา
ครับ
คล้ายคล้ายเหมือนเกือบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าอาจารย์บวรศักดิ์ก็จะบอกว่าต้องใช้เห็นชอบ เพราะภาษากฎหมายเขียนแบบนี้ ดังนั้นก็ต้องเขียนเป็นภาษากฎหมาย อย่าเขียนเป็นภาษาชาวบ้าน เดี๋ยวจะทำให้เกิดการเสียไปอีก
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมันมีปัญหาเรื่องการตีความอีกครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยตัดสินใจ เลือกคำถามของตัวเอง คือคำถามที่อาจารย์บวรศักดิ์ช่วยเขียนให้ ไม่ตัดสินใจใช้คำถามของสภา ซึ่งตรงตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดผลตามมาอีกนะครับ นะครับ ผมบอกว่าเกิดผลตามมาอีก เกิดผลตามมายังไงครับ ก็เท่ากับว่ามันไม่ใช่เหตุ เอ่อ เอ่อ เรียกว่าจำเป็นนะครับ เอ่อ ฉุกเฉินจำเป็นนะครับ ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คือมันเป็นเรื่องที่ถ้าสภาส่งมา เฮ้ย คุณถือว่าสภาก็อุตส่าห์ส่งมาแล้วเนี่ย มันเป็นเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็ทำประชามติ แต่พอครม.เป็นฝ่ายลงมติเอง ก็แสดงว่ามันมีทางเลือกนะฮะ ไม่ได้เป็นเหตุจำเป็นที่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็มันก็กลับไปเหตุผลที่หนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของข้อจำกัดเป็นความจำเป็นทางด้านงบประมาณหรือไม่ คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าประหยัดจริงเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นความจำเป็น แต่ตอนนี้รวมไปรวมมาผมว่ามันไม่ได้ประหยัดขึ้น เอาง่ายๆนะ เอาอย่างนี้ ปกติการทำประชามติหนึ่งครั้งใช้เงิน สี่พัน ล้านบาท หนึ่งครั้งนะ
ครับ
สี่พัน ล้านบาท
อืม
เอ่อ การทำประชามติเนี่ยศาลบอกว่าศาลชี้ว่าจะต้องทำสามครั้ง สามครั้งนะฮะ แต่บอกว่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยจัดร่วมกันได้นะคือคำถามที่หนึ่งคือเห็นสมควรมีการแก้ไขหรือไม่นะฮะคำถามที่สองคือจะแก้อย่างไรนะครับ
ครับ อืม
อันเนี้ยสามารถทำพร้อมกันได้หนึ่งและสองรวมกันได้ เพราะฉะนั้นสามครั้งเนี่ยมันจะถูกยุบรวมเหลือสองครั้งถูกไหมเหลือสองครั้ง
ครับ ครับ
สองครั้งครั้งละสี่พันก็แปดพันล้าน
อืม
แปดพันล้านนะฮะเอาตัวเลขแปดพันล้านทดไว้ในใจก่อนนะครับ
อืม
แล้วดูซิว่าวิธีการที่รัฐบาลตัดสินใจทำคราวนี้เนี่ยจัดพร้อมกับการเลือกตั้งเนี่ยจะทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ประหยัดลง สี่พัน ล้านจริงหรือไม่คำตอบคือไม่จริง เพราะว่าอะไรครั้งที่หนึ่งนะครับจัดร่วมกับการเลือกตั้งก็ต้องใช้เงินเพิ่มประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทนะครับ
ครับ
คือไม่ได้จัดฟรีนะฮะมันต้องใช้เงินเพิ่มประมาณ
อืม
สองพัน สามพัน ล้านบาทครั้งที่สองก็ยังต้องจัดใช่ไหมก็อีก สี่พัน ล้านบาทเพราะว่าหนึ่งและสองแยกจากกันครั้งที่สามก็ยังต้องจัดก็อีก
อืม ครับ
สี่พัน ล้านบาทก็แปลว่าคุณจะต้องใช้เงินรวมประมาณสัก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทก็แปลว่าการคิดแบบรัฐบาลนั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ประหยัดเงิน สี่พัน ล้านแต่ช่วยให้เปลืองเงินมากขึ้นประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทเนี่ยผมเลยบอกว่าเออทำไมเลขปหนึ่งยังคิดไม่ได้เหรอนะครับบอกอย่างนี้นะนะฮะมาบอกว่าเออสามารถประหยัดเงิน
อืม
สี่พัน ล้านพูดกันต่อๆกันมาไม่รู้กี่คนละนะรัฐมนตรีภราดรก็พูดประหยัด สี่พัน ล้านอาจารย์บวรศักดิ์ก็พูดประหยัด สี่พัน ล้านวันนี้คุณอนุทินก็พูดประหยัด สี่พัน ล้านประหยัดตรงไหนถามประหยัดตรงไหนนะฮะสองครั้งกับสามครั้งเนี่ยมันไม่เท่ากันถูกไหม
อืม ครับ
ถ้าคุณเอาหนึ่งสองรวมกันมันจัดสองครั้ง แปดพัน ล้านแต่ถ้าคุณจัดแยกสามครั้งเนี่ยไอ้สองสามก็
อืม
แปดพัน ล้านแล้วแล้วหนึ่งเนี่ยอีกเท่าไหร่อีก สองพัน ถึง สามพันล้านบาทมันก็ต้องเปลืองกว่าผมก็เลยบอกว่าเนี่ย
อืม อาจารย์ครับอืม
เดี๋ยวก็คง ครับเชิญครับ
คง คงเดี๋ยวเขาคงจะน่าจะมีอะไรมีคำตอบมามากกว่านี้แล้วบอกครับอาจารย์เชิญต่อเลยครับ
ครับก็คือก็คงเป็นเรื่องของการที่ว่า ถ้ารัฐบาลจะดำเนินการแบบนี้เนี่ยก็ต้องตอบว่าได้ทำตามกฎหมายแล้วหรือยังนะครับว่าที่คุณจะใช้อำนาจของครม.เนี่ยเอ่อใช้เวลาในการทำประชามติน้อยกว่าหกสิบวันนะโดยเหตุผลสองเหตุผลดังกล่าวเนี่ยมันมีเหตุผลจริงหรือไม่ถ้ามีเหตุผลจริงก็ทำได้แต่ถ้าพิสูจน์ว่าไม่เป็นเหตุผลเนี่ยผมว่ารัฐบาลน่าจะเดือดร้อน
ครับ อ่า ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์วิเคราะห์แล้วผม สังเกตว่าอาจารย์เป็นคนชอบปั่นจักรยานใช่ไหมครับอาจารย์มีเพจปั่นไปไหนอยู่
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับ คือถ้าอาจารย์เปรียบเทียบสถานการณ์การเมืองตอนนี้การเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยเทียบกับการปั่นจักรยานตอนนี้มันเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระหรือทางเมลเทนไบค์หรือทางวิบากขนาดไหนท่านอาจารย์เชิญอธิบายให้ฟังหน่อยครับมันจะได้ฟังดูง่ายขึ้นเชิญเลยครับ
ใช่ครับ <laughs> ครับ คือ คือมันก็เป็นหลายต่อหลายเรื่องซึ่งมันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่พร้อมๆกัน มันไม่ใช่การเลือกตั้งในสถานการณ์ปกติ
ครับ
มันไม่ได้เป็นการปั่นทางเรียบในเมืองนึกออกไหม แต่มันเป็นการปั่นใน เอ่อ พื้นที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงอันตรายต่างๆเกิดขึ้นมากมายทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นในเมืองอาจจะเป็นบนถนนที่มีรถอื่นๆวิ่งสวนทางมาด้วยความเร็วด้วย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้ปลอดภัยนัก เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง เอ่อ ในแง่ของ เอ่อ ภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ย มันก็เพิ่งจะผ่านไปไม่นาน คนจะมีกระจิตกระใจเลือกตั้งหรือไม่ หรือจะฟื้นฟูเมืองทันที่จะทำให้คน เอ่อ ไปใช้สิทธิ์ได้โดยสะดวกหรือไม่ อันนี้ก็เป็นโจทย์โจทย์หนึ่งละ เอ่อ เขตชายแดนต่างๆเนี่ย หก จังหวัดนะครับ ซึ่งมีเขตเลือกตั้งทั้งหมดน่าจะสัก สี่สิบ กว่าเขตด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ก็มีการอพยพประชาชนออกมา มาอยู่ตามศูนย์พักพิงต่างๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถคืนกลับในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยได้วันไหน นะครับ มันก็เป็นความยากอีกแล้วว่าจะจัดการต่างๆอย่างไรกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วก็ เอ่อ เท่านี้ไม่พอนะ แทนที่จะเลือกตั้งอย่างเดียว
อืม
ก็เอาเรื่องของประชามติรัฐธรรมนูญเข้ามาผนวกด้วย คือเหมือนกับแทนที่จะแบกน้ำหนักเท่านี้มันก็เยอะแล้วนะ นะฮะ เอ่อ ปั่นจักรยานไปในทางขรุขระแบบนี้อันตรายแบบนี้มันก็ลำบากแล้วนะ คุณยังเอาของมันโหลดไว้ที่ตัวจักรยานมากขึ้นอีกนะ ให้มันหนักขึ้นกว่าเดิมอีก แทนที่จะปั่นคนเดียวต้องมีคนซ้อนท้ายอีก อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่มันยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิม ก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของรัฐบาลนะฮะ ว่าจะดำเนินการต่างๆอย่างไร แต่ผมก็เชื่อว่าถึงที่สุดมันก็ต้องทำได้นะครับ ก็ต้องพ้นผ่านพ้นไปได้ เพียงแต่ว่าในเรื่องของ เอ่อ การให้มีประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งเนี่ย มันจะเป็นคะแนนบวกของรัฐบาลคุณอนุทินหรือไม่เนี่ย ผมว่าฝากไปคิดให้ดีๆ นะครับ เพราะท่านเองอาจจะรู้สึกว่าการที่ท่านให้มีประชามติเนี่ยมันหล่อ หล่อคือรักษา เอ็มโอ
อืม
เอ นะครับ เนี่ยพูดคำไหนทำคำนั้นคำนั้นไม่ละเมิด เอ็ม โอ เอ จะมาว่าผมไม่ได้นะ นี่ไงหล่อแล้วไง นะก็ทำให้แล้วไง แต่ในคุม เออ ในมุมของประชาชนเนี่ย เขารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ต้องไปถามประชาชนว่ารู้สึกรำคาญมากขึ้นไหม รู้สึกว่าเป็นภาระมากขึ้นไหม รู้สึกว่าไม่จำเป็นไหม มาเสียเงินทำไมไหม อย่างนี้เป็นต้น แทนที่จะไปจัดพร้อมกันหนึ่งและสอง
อืม
แล้วก็ประหยัด เอ่อ ถึง สามพัน ล้านบาทเนี่ย คุณมาทำให้มันเปลืองมากขึ้น สามพัน ล้านทำไมนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ก็ฝากท่านไปคิดแล้วกันว่า เอ่อ ท่านอยากจะทำให้มันหล่อๆ ทำให้มีคะแนนเสียงที่มากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของการรักษาสัญญาต่างๆ แล้วท้ายสุดเนี่ยท่านได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือคะแนนลดลง ฝากไปท่านให้ท่านคิดดูแล้วกัน
อืม ผมผมผมเรียนถามท่านอาจารย์แบบนี้ดีกว่าอาจารย์เขียนหนังสือสามก๊กฉบับชาติวิบัติใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าท่านผมให้ท่านอาจารย์เป็นกุญซือแล้วกัน ให้คำแนะนำประชาชนในตอนนี้ เอ๊ะท่านอาจารย์สมชัย หลุดแล้วครับทีมงาน เมื่อกี้ยังสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็อาจารย์ยังให้มุมมองเกี่ยวกับในกรณีของการจัดการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสัญญาณท่านอาจารย์สมชายจะหายไปนะครับคุณผู้ชม
ได้ไหมครับมาหรือยัง
อ่ะตอนนี้กลับเข้ามาแล้วครับ
โอเคครับอ่ะคำถามว่าไงครับ
ท่านอาจารย์สมชายได้ได้ยินไหมครับ อ่ะก็คือว่าอาจารย์คำถามคือตอนนี้ให้อาจารย์ท่านอาจารย์เป็น
คำถามว่าไงครับ
กุนซือให้กับประชาชนละกันว่า ท่านอาจารย์จะให้คำแนะนำประชาชนในฐานะกุนซือยังไงเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้เชิญท่านอาจารย์เลยครับ
ประชาชนนี่ไม่ใช่พรรคประชาชนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับประชาชนคือประชาชนแบบพ่อแม่พี่น้องที่กำลังดูรายการอยู่ฮะเพราะเขาอาจจะยังคิดในแง่ของยุทธศาสตร์สามก๊กไม่ทันเท่าท่านอาจารย์
<laughs> <chuckles> คืออย่างเงี้ยการเลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสของประชาชน ในการที่จะเลือกคนมาปกครองบ้านเมือง นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีบทเรียนของการที่ได้คนมาปกครองบ้านเมืองแล้วเนี่ย หนึ่งก็คือไม่ได้ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าล่ะ แล้วก็มาหาประโยชน์เข้ากับตัวเองล่ะ แล้วก็บางครั้งก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมามากมายทำให้ประเทศแทนที่จะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยก็หยุดชะงัก
ครับ
ดังนั้นพอเรามีโอกาสในการที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้พิจารณาให้ดีกันแล้วกันนะครับ นะฮะเออมันเป็นอนาคตของประเทศอะว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร และทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเขียนประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะครับว่าเราจะให้ประเทศของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงต่อไปข้างหน้าอย่างไรบ้าง ก็อยากจะให้ดูครับว่าหนึ่งก็คือในแง่ของพรรคดังกล่าวเนี่ย เป็นพรรคการเมืองซึ่ง มีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะครับดูแล้วเนี่ยน่าเชื่อถือไหมมีจุดยืนทางการเมืองจุดยืนเพื่อประโยชน์ประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่หรือรวมตัวกันขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการประกอบธุรกิจทางการเมืองมาเซ็งลี้กันอย่างนี้เป็นต้นคือให้ดูตัวพรรคการเมืองด้วยนะครับ อย่างที่สองคือดูดูตัวของคนที่เป็นผู้สมัครนะครับว่าผู้สมัครดังกล่าวเนี่ย เอ่อเขาฉาบฉวยเข้ามาไหมนะครับพอถึงเวลาเลือกตั้งก็มาแต่เวลาไม่เลือกตั้งก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับหรือมีภูมิหลังความเป็นมาต่างๆเนี่ย ที่ดูแล้วเนี่ยเชื่อได้นะครับว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะทำคุณประโยชน์มากกว่าจะมาแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวให้กับตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ต้องคิดเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยค่อยไปดูในแง่ของนโยบาย นะผมผมเรียงเรียงต่างจากคนอื่นนะคนอื่นก็บอกให้ดูนโยบายก่อน
ครับ
นะผมกลับบอกไม่ต้องดูนโยบายดูประวัติศาสตร์ก่อนดูสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตก่อนดีกว่านะครับทั้งพรรคทั้งตัวบุคคล
อืม
นะแล้วค่อยมาดูไอ้สิ่งที่เขาจะพูดเป็นนโยบาย
ครับ
นะครับว่าคุณจะมีนโยบายต่างๆอย่างไร ทำไมผมเรียงนโยบายไว้ข้างท้ายเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่เป็นนโยบายดังกล่าวเนี่ยเขียนยังไงก็ได้ พูดยังไงก็ได้ให้มันสวยหรูให้มันดูดีอย่างไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเอานโยบายไว้ข้างต้นไว้หน้าสุดเนี่ยเราก็จะไปเคลิ้มกับสิ่งต่างเหล่านี้แล้วก็จะเลือกโดยที่ประเภทว่าโดนหลอกอีกแล้ว นะเพราะนั้นผมเอาภูมิหลังของพรรค ภูมิหลังของบุคคลไว้ข้างต้นแล้วก็นโยบายไว้หลังสุดครับ
ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์สมชัยมากนะครับที่มาวิเคราะห์ทางการเมืองก่อนเลือกตั้งให้เราฟังโอกาสหน้าต้องรบกวนท่านอาจารย์อีกนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ